ปิดไว้อย่าไปเจ้าเลย ถ้าที่ปิด ถ้าเจ้าใช้งานตลอด ปิดตัวนี้เอา ปิดตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
บ่ต้องเอาตัวนี้ลงก็ได้
บ่ต้องเอาตัวนี้ลง
ถ้าใช้งานตลอดนะ แบบใช้ทุกมื้อ
อ๋อ
แม่นบ่
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยถ้าเจ้าบ่ได้ใช้แบบอาทิตย์หนึ่งใช้เทื่อนึง เอาตัวนี้ลงนำ ถ้าเฮ็ดงานทุกมื้อ เอาตัวนี้ออฟ ตัวนี้พอให้มันขึ้นออฟอยู่นี่ ถ้าเฮาปิดไว้โดน เอาตัวนี้ลง ถ้าน้ำมันแฮงเกิน เฮาสิปรับรอบ กดตัวอัพดาวน์นี่
โอ้โห
มันรอบมันอยู่ 4,000 รอบ อันนี้ 4,000 รอบต่อนาที อันนี้เฮาก็กดลงมา เฮาจะเอาเท่าใด เอา 30 ตั้ง 30 เอนเตอร์ มันจะหยุด แล้วก็รันรอบใหม่
อ๋อ 30 นาที
น้ำมันก็จะได้ตามที่เฮาต้องการละ
อ๋อ
น้ำมันก็จะลดลงมา 30 เห็นบ่ มันจะค่อยลง
อ่ะ อย่างสูงสุดนี่เท่าไหร่
40 ครับ
อ๋อ 40
แม่น คือจะอัดเต็ม 40 ไปเลยก็ได้ บ่มีผลหยัง ตั้ง 10 ถ้าเฮาจะเอา 40
อยู่กับการใช้งานของเจ้า คันเจ้าว่าใช้
เอานะ
รอบ 40 มันน้ำอ่อนลง
กดขึ้น
เจ้าก็ปรับรอบลง
กดขึ้นกดลง แล้วก็เอนเตอร์ มันก็จะหยุด แล้วก็รันรอบใหม่
เท่าไหร่นะ
40 แดดมันอ่อนแล้ววน
อ่ะ อ้วก แดดมัน
3.4 แอมป์ 800 900 วัตต์ หายไปครึ่งหนึ่ง ตอนนี้มันแดดมันอ่อน
แดดมันอ่อน
มันจะได้แค่ 900 วัตต์
ใช้ได้อยู่ แดดดีๆ แดดได้
2,400 รอบต่อนาที อันนี้เป็นรอบนะ อันนี้รอบ อันนี้โวลต์ วัตต์ แอมป์ เฮาสวิตช์เบิ่งก็ได้ ถ้าบ่กดก็บ่เป็นหยัง แต่ผมมีตั้งโวลต์ไว้ให้ ตั้งตัวนี้ไว้ให้ว่า แดดมันรับ แผงอะมันรับได้จักโวลต์ มันจะขึ้นตรงนี้ แต่แค่ตัวนี้ก็ได้ ถ้าบ่ได้ใส่เลยก็ปิดตัวนี้ของเขา
เดี๋ยวรอ